สวัสดีอาจารย์ผู้สอนและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวปานชีวาสุขรมย์ รหัสนักศึกษา 64127353013 นักศึกษาในรายวิชา GE สังคมไทยในบริบทโลกนะคะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะคะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติประเภทอนุสรณ์สถานจัดขึ้นในแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ตั้งอยู่ที่หมู่ 13 ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติบ้านเชียงได้จัดแสดงหลักฐานที่ได้จากการสำรวจขุดค้นที่บ้านเชียงและแหล่งโบราณคดีอื่นๆใกล้เคียงนะคะ อันประกอบด้วยกลุ่มภาชนะดินเผา เครื่องมือ เครื่องใช้ และสิ่งอื่นๆอีกมากมายนะคะ จุดเริ่มต้นของการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ มาจากการขุดพบภาชนะลายเขียนสี เมื่อปีพ.ศ. 2503 นะคะ โดยชาวบ้านเชียงต่อมาปี 2509 นะคะ ชาวอเมริกันได้ขุดพบภาชนะดินเผาที่บ้านเชียงโดยบังเอิญนะคะ จึงนำไปแจ้งที่กรมศิลปากร ปีพ.ศ. 2510 จึงได้มีการขุดค้นอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกนะคะ และได้ขุดค้นครั้งที่ 2 เมื่อปีพ.ศ. 2515 นะคะ ในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จทอดพระเนตรแหล่งขุดค้นที่วัดโพธิ์ศรีในและแหล่งอื่นๆอีกใกล้เคียงนะคะ และขุดค้นครั้งสุดท้ายเมื่อปีพ.ศ. 2517 และพ.ศ. 2518 นะคะ โดยกรมศิลปากรร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียนะคะ ได้ร่วมมือขุดค้นและหาข้อมูลใหม่เพิ่มเติม โดยเรียกโครงการนี้ว่าโครงการโบราณคดี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงจึงได้จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518 นะคะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงปัจจุบันมีพื้นที่ทั้งหมด 25 ไร่ คือบริเวณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียง หลุมขุดค้นทางโบราณคดีวัดโพธิ์ศรีใน และบ้านไทยพานนะคะ ด้วยเหตุผลที่คนบ้านเชียงยุคก่อนประวัติศาสตร์ได้มีหลักฐานชีวิตความเป็นอยู่ที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมคนยุคนั้น ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้เป็นอย่างดี คณะกรรมการมรดกโลกได้ร่วมกันตกลงยอมรับให้ขึ้นบัญชีแหล่งวัฒนธรรมบ้านเชียงไว้เป็นแหล่งหนึ่งในโบราณคดีโลก เป็นอันดับที่ 4 ของประเทศไทย และเป็นอันดับที่ 359 ของโลกนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจจะมาเยี่ยมชมโบราณสถานแห่งนี้นะคะ โบราณสถานแห่งนี้ตั้งอยู่ที่หมู่ 13 ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้ดิฉันก็ขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากโครงงานนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ